กลางและเล็ก เอาล่ะ ไมลี่ได้มาร์ชเมลโล่อันเล็กจิ๋วเดียว ส่วนโซฟีได้ขนาดกลาง งั้นหมายความว่าเวนส์เดย์ โอ้ว้าว ใช่ ฉันโชคดีจริงๆ มาร์ชเมลโล่อันใหญ่ ไมลี่เธอเริ่มก่อน ก็ได้ก็ได้ ฉันจะลองกินมาร์ชเมลโล่ที่จิ๋วที่สุดอย่างรวดเร็ว แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ฉันจะไม่กินมันเฉยๆ แต่ฉันจะทำให้มันสุกยิ่งขึ้น ฉันทำโกโก้อันเล็กๆให้ตัวเอง แล้วก็ใส่มาร์ชเมลโล่ลงไปด้วย และฉันต้องใช้มือตุ๊กตาในการดื่มเพราะมันน่ารักมาก อืมกลิ่นหอมจัง นี่มันอร่อยจริงๆ งั้นตาฉันได้ไหม ฉันรักมาร์ชเมลโล่มากๆ แต่ฉันชอบมาร์ชเมลโล่ย่างมากกว่ามาร์ชเมลโล่ธรรมดา และถ้าเราต้องการย่างมาร์ชเมลโล่ให้เสียบไม้ และจากนั้นก็เอาไปย่างด้วยมือไอรอนแมน เจ๋ง มันออกมาสมบูรณ์แบบแล้วก็กลิ่นหอมมาก มาลองกัน นี่มันอร่อยเกินบรรยาย ฉันชอบมันมากๆเลย ตอนนี้เวนส์เดย์กินเจ้ายักษ์ได้แล้ว มือไอรอนแมนนั่นเหรอ ฉันเล่นกับสิ่งนั้นตั้งแต่สองขวบแล้ว ตอนนี้ฉันแสดงของเล่นผู้ใหญ่ให้พวกเธอดู เธอชอบเครื่องพ่นไฟนี้มะ คุณย่าให้ฉันมาในวันคริสต์มาสนะ ย่ารู้ว่าฉันชอบอะไร โอ้ใช่ กลิ่นที่สุดยอดของมาร์ชเมลโล่ย่างหาอะไรเปรียบเทียบไม่ได้ เอาล่ะ ฉันพร้อมลองแล้ว ฉันไม่คิดเลยว่าฉันชอบของหวานแบบนี้ได้ นี่มันอร่อยมากๆ แต่ว่าสาวๆ ผมทรงใหม่เข้ากับพวกเธอดีนะ โอ้โห ครั้งนี้พวกเธอได้อะไรบางอย่างที่เจ๋งมากมาฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้าไมลี่ได้เล็กจิ๋ว โซฟีได้ขนาดกลาง ส่วนเวนส์เดย์ได้ชิ้นยักษ์ อีกแล้วทุกคนได้ดีกว่าฉันน่ะ ช่างเถอะงั้นก็มาลองกัน ยังไงมันก็อร่อยอยู่ดี อาจจะอร่อยของคนอื่นก็ได้นะ แล้วก็มีกลิ่นหอมน่ากินโอ้ หมากฝรั่งอยู่ที่ไหนอะ ฉันสูดมันเข้าไปจริงๆเหรอ โอ้มีบางอย่างอยู่ในลำคอ โอ้โห ฉันเป่าลูกโป่งได้ เจ๋งไปแล้วโอ้นี่ไงหมากฝรั่งของฉัน มันต้องมาลองกัน ไมลี่ มันแปลกมากนะ ใช่เห็นด้วยเลย ฉันไม่อยากมอง ฉันว่ามันลองหมากฝรั่งของตัวเองดีกว่า ฉันไม่ได้เคี้ยวฮับบ้าบับบ้ามานานแล้วอะจนลืมไปแล้วว่ามันอร่อยแค่ไหน สาวๆ ตอนนี้ฉันจะเป่าหมากฝรั่งลูกใหญ่ให้ดูนะ คอยดู หนึ่ง สอง สาม โอ้ ขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ โอ้ ฉันจะไม่ทำมันอีกแล้ว เวนส์เดย์เธอไปต่อได้ เอาล่ะ ฉันเคยเห็นหมากฝรั่งขนาดใหญ่ขนาดนี้แค่ในความฝันเท่านั้น ตอนนี้ก็มาลองชิมกัน โอ้ใช่อร่อยกว่าที่ฉันจินตนาการไว้สินะ ต้องกินให้หมดเลย หยุดไม่ได้แล้ว ตอนนี้ฉันจะทำลายสถิติเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดให้ดู โอ้ระวังด้วยมันใหญ่เกินไปหรือเปล่า โอ้ฉันบอกแล้ว ต้องอย่างนี้สิเวนส์เดย์ลูกโป่งเมื่อกี้มันเจ๋งมาก แต่ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่งสีชมพูแสนอร่อย ฉันชอบนะ ไม่สำคัญเลยว่ามันอร่อยมาก จริงด้วยฉันเห็นได้จริงๆ สงสัยจังพวกเธอได้อะไรกันครั้งนี้ขวดแปลกๆที่เราไม่รู้จักงั้นเหรอ ฉันคิดว่ามาเริ่มจากขวดที่เล็กที่สุดดีกว่า เอาล่ะโซฟีลองได้แล้ว ก็ได้ไม่มีปัญหาฉันจะลองดู หวังว่ามันจะกินได้นะกินก็ไม่แย่ มีแค่สองสามหยดก็ไม่เลว อมไม่เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย มันเปรี้ยวปี๊ดเลยทำไมฉันกลายเป็นสีเขียวอะ เวนส์เดย์ตอนนี้ตาเธอ ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้วฉันดื่มน้ำยามาตั้งแต่เด็กๆพ่อของฉันชอบปรุงน้ำยาจนกระทั่งเขาเผาห้องทดลองของตัวเอง รสชาติแปลกๆและผลคืออะไรนะ ทำไมพวกเธอตัวใหญ่ขนาดนี้กัน ฉันเป็นคนดื่มยาหรือเปล่า เวนส์เดย์ไม่ใช่เราที่ตัวใหญ่แต่เธอตัวหดเล็กลงจนเหมือนแมลงสาบ โอ้ติงมาแล้วเวนส์เดย์เพื่อนของเธอเป็นยังไงบ้าง ใช่เธอตัวเล็กมากจริงๆ แต่ตอนนี้ฉันไม่เพียงมีเพื่อนสนิทเท่านั้นแต่ยังเป็นรถส่วนตัวด้วยติงแกต้องพาฉันไปทุกที่ในตอนที่ฉันยังตัวเล็กแบบนี้อยู่ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยไม่เห็นตลกเลยพวกเธอแค่อิจฉาฉัน ไมลี่เธอยังมีน้ำยาขวดใหญ่รออยู่นะ การดื่มคงไม่ทำอะไรเธอหรอกมั้งโอ้ใช่เวนส์เดย์พูดถูก เราต้องลองแล้ว พูดจริงๆไม่อยากลองเลย อืมรสชาติสุดยอดมาก ฉันจะดื่มอีกมันอร่อย ไมลี่ฉันคิดไปเองหรือว่าเธอมีหลายคนเนี่ย มีหลายคนเกินไปแล้ว อะไรกันเนี่ย เธอมีหลายคนมากเลย ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี โอ้โหมันคืออมยิ้มโซฟีเธอมีอมยิ้มเล็กจิ๋วแล้วก็แมลงวันด้วยแล้วเวนส์เดย์มีอะไร โอ้หนอนผีเสื้อน่าขยะแขยงแต่ว่าเวนส์เดย์ชอบอะไรแบบนี้แล้วไมลี่ล่ะ แม่จ๋าอมยิ้มอันใหญ่กับงูน่ากลัว งั้นมาเริ่มกันที่โซฟี เธอได้น้อยที่สุด หวังว่ามันจะไม่น่ากลัวมากนะ มันเล็กมากจนฉันแทบมองไม่เห็นเลย ฉันจะกินทุกอย่างยกเว้นแมลงวันนะ เอาล่ะฉันทำได้ แค่นี้เองไม่เห็นน่ากลัว หมดแล้วเห็นปะ โอ้มีแมลงวันมันอยู่ในปากฉัน ยืยน่าขยะแขยงอะ เวนส์เดย์ตอนนี้ตาเธอแล้วโอเคตอนนี้เรามาทำลายอมยิ้มกันก่อน โซฟี เอาของคนอื่นไปไม่ได้นะ มันคืออมยิ้มของฉัน โอ้ใช่ อร่อยมาก และฉันต้องทำอะไรบางอย่างกับหนอนผีเสื้อตัวนี้ พร้อมแล้วมันกลายเป็นผีเสื้อที่สวยงามบินไปเลย เวนส์เดย์เธอน่ารักมากเลย ยิ้มอะไรกัน ไมลี่อมยิ้มรอเธออยู่นะ แต่ว่ามันน่ากลัวที่สุดเลยอะโอ้แต่ในทางกลับกันมันใหญ่มาก แล้วก็อร่อยด้วยหมายความว่าฉันได้ขนมเยอะที่สุด อยากกินให้หมดเลยอะแม้แต่งูก็ไม่สามารถหยุดฉันได้ ฉันเริ่มชินกับมันแล้ว ไมลี่เป็นฉันจะไม่ชินเลยนะ ไม่อย่างนั้นจะกินงูเข้าไปด้วยถ้าไม่สังเกตเห็นมันนะ ถ้ามันยังมีชีวิตอยู่แล้ว บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์นะว่าเธอจะกินอมยิ้มแบบนี้ไหม แต่ไมลี่กินหมดแล้ว หมดแล้วเหรอ โอ้ไม่นะ แม่จ๋าฉันกินงูเข้าไป ถ้าฉันเป็นเธอฉันจะไม่กรีดร้อง เธอทำให้มันกลัวนะ มาหาฉันมาเจ้างู พวกนั้นไม่เข้าใจหรอกว่าแกสวยแค่ไหน ตอนนี้ฉันจะดูแลแกเอง เราจะเป็นเพื่อนกัน ฉันจะเรียกแกว่าซินดี้ เอาล่ะรูปวาดก็จะพร้อมแล้ว และหนูต้องการคุกกี้ คุกกี้ ได้เลย ฉันรู้ว่าต้องเริ่มจากตรงไหน กล่องนั้นอยู่ไหนนะ เอออยู่นี่ไง เทโอริโอใส่จาน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ฉันคิดว่ากินได้นิดหน่อยด้วยซ้ำ รอบนี้มันง่ายสุดๆ โอ้ลินดามันง่ายไปหรือเปล่า เดี๋ยวฉันแสดงให้ดูว่าการทำคุกกี้ที่ถูกต้องเป็นยังไง ฉันต้องการแป้งและน้ำตาล จากนั้นตอกไข่หนึ่งฟอง และผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ฉันเป็นมืออาชีพเพราะงั้นฉันไม่ต้องการมิกเซอร์ใดๆทั้งนั้น เยี่ยมมาก ทำคุกกี้รูปอะไรดีนะ ฉันคิดว่าเวนดี้ใส่ชุดมินเนี่ยน่ารักมากๆ ฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันจะทำคุกกี้มินเนี่ยนเพราะเวนดี้ชอบพวกมันมากๆ แค่เทใส่แม่พิมพ์ แล้วก็เอาเข้าเตาอบได้ ตอนนี้ก็แค่รอเท่านั้น ใครคิดว่าฉันอายุสองร้อยห้าสิบบ้าง ฉันยังหล่อและดูดีขนาดนี้ ฉันคิดว่าผู้ชายหล่อๆไม่ควรทำให้มือสกปรกเพราะงั้น ลินดา เธอจะเป็นทาสของฉัน เอาทุกสิ่งที่ฉันต้องการสำหรับทำคุกกี้แวมไพร์มาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ใช่ มันได้ผล ไม่สะกดจิตมานานแล้วนั่นเนี่ย แต่มันก็ได้ผลดี เยี่ยมมาก เตือนได้แล้ว อะไรน่าเกิดอะไรขึ้น ช่างเถอะ มาดูคลิปแมวต่อดีกว่า ฉันต้องการคุกกี้สำเร็จรูป ต่อไปฉันจะแบ่งครึ่งด้วยกรงเล็บที่ยาวและก็แหลมคมของฉันเอง ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้ว ดีนะที่ฉันทำเล็บเสมอ และฉันต้องการน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เยอะๆ เจาะลงไปแบบนี้เลยและเทลงไปให้มันมากๆ และแน่นอนฉันต้องการมาร์ชเมลโล่ ฉันจะฉีกแกะออกเป็นชิ้นๆ มาร์ชเมลโล่แสนหวาน โอ้ โทษทีลินดา ฉันชอบมาร์ชเมลโล่นะ และฉันต้องการมันสำหรับคุกกี้ด้วย มันจะเป็นฟันที่สวยงาม แต่ว่ายังมีบางอย่างขาดหายไปแน่ๆอ๋อจริงด้วยเขี้ยวหายไปนั่นเอง ฉันยินดีให้ยืมสำหรับทำคุกกี้แสนอร่อยเลยนะ แต่ว่าเอามาคืนฉันด้วยเพราะฉันลืมอันสำรองไว้ที่บ้าน โอ้ให้ตายฉันชอบแมวสุดๆเลย อยากกินคุกกี้มากกว่านี้ เดี๋ยวก่อนนะโอริโอหมดแล้วงั้นเหรอ ฉันกินหมดแล้วจริงๆเหรอ โอ้จริงด้วยฉันนึกอะไรสุดยอดได้แล้ว ฉันทำคุกกี้จากนูเทลล่าที่ทุกคนชอบ ฉันมีสูตรแป้งด่วนด้วย โดยไม่ต้องล้างจานด้วยซ้ำ ใส่แป้งลงไปในขวดเลย จากนั้นใส่ไข่ลงไปด้วย และใส่นม สิ่งสำคัญคือการเขย่าทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นก็เทส่วนผสมลงในเครื่องทำวาฟเฟิลได้ แค่นี้เองพร้อมแล้ว โอ้ยร้อนจัง ใส่มาร์ชเมลโล่เหลวเป็นไส้ และปิดท้ายด้วยวัฟเฟิลสีดำอีกชิ้นหนึ่ง เยี่ยมมาก ฉันทำวัฟเฟิลโอริโอสำเร็จแล้ว คุกกี้ของฉันก็สุกแล้วเหมือนกัน แต่ยังเหลือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด ตกแต่งด้วยน้ำตาลหวานๆและก็สดใส แน่นอนจะเริ่มจากสีเหลือง ดูนี่สิว่าคุกกี้มินเนี่ยนออกมาสวยงามแค่ไหน ฉันคิดว่าเวนดี้ต้องมีความสุขมากแน่นอน กินให้อร่อยนะจ๊ะ คุกกี้ของหนูอยู่ไหนหิวจังเลย โอ้ว้าว นี่ไงคุกกี้ของหนู เจ๋งจังเลย หนูจะเริ่มจากอันนี้ อืม หอมจัง โอ้โห มันทำให้หนูนึกถึงโอริโอนะ วิเศษไปเลย แล้วนี่คืออะไรอะเปลือกไข่งั้นเหรอ ในคุกกี้เนี่ยแย่ที่สุดเลย ไปลองอันอื่นดีกว่า โอ้โห คุกกี้อันนี้ดูเหมือนมินเนี่ยนเลย สุดยอด งั้นมาลองกันเลยดีกว่า มันทั้งเจ๋งและก็อร่อยสุดๆ แล้วเรามีอะไรอีกนะ มันคือเลือดงั้นเหรอ อืม ไม่ใช่ มันคือน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ แล้วฟันก็ทำมาจากมัชเมลโล่ สุดยอด หนูจะกินให้หมดเลยชอบมาก แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันคืออะไรอะไม่จริง ตอนนี้หนูมีเขี้ยวกันเหรอ หนูตัดสินใจแล้ว เชฟชนะ โอ้ดีจังเลย ฉันชนะทุกคนได้พวกอ่อน พร้อมสำหรับที่สองหรือยังคะ ถ้าอย่างนั้นมาดูรูปใหม่ของหนูเลย หนูอยากกินเบอร์เกอร์ การทำเบอร์เกอร์ไม่ใช่ปัญหาสำหรับฉันเลย มันง่ายเหมือนปอกกล้วย ก่อนอื่นมาจุดไฟที่เชิงเทียนที่พ่อทิ้งไว้ให้ฉันกัน จากนั้นเทน้ำมันเล็กน้อยใส่กระทะ แล้วก็วางเนื้อสดๆลงไป มาเริ่มทำอาหารกัน ที่สำคัญอย่าลืมกลับด้านด้วยนะ จากนั้นก็ขนมปังมา ใส่ไส้ลงไปและปิดฝา เรียบร้อย ส่วนฉันมีไอเดียการทำอาหารที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วล่ะ เหมือนกับฉันไง ใส่เนื้อลงไปในแม่พิมพ์แต่ละช่อง และจากนั้นก็เอาไปใส่เข้าเตาอบเพื่อทำให้สุก แต่ว่าเราไม่นั่งรอเฉยๆนะ เพราะเราต้องทำขนมปังที่นุ่มนิ่ม แบ่งแป้งออกเป็นสี่ส่วน เปลี่ยนแต่ละส่วนให้มีสีสันสดใส ต่อไปทำให้สุกด้วยที่พ่นไฟของมืออาชีพ สุดยอด สุกได้ที่แล้ว และดาบคาตานะของฉันจะช่วยตัดขนมปังได้ ฉันได้มาจากอาจารย์คนจีนที่สอนทำอาหารให้ฉันเอง แค่ฉับเดียวก็พร้อมแล้ว จากนั้นเทซอสมะเขือเทศลงไปเล็กน้อยบนขนมปังแต่ละชิ้นเพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำ ต่อไปใส่ผักกาดหอม มะเขือเทศ ตอนนี้มันดูเนื้อกัน หอมและน่ากินมาก ต่อไปใส่เนื้อลงไป แล้วก็โรยด้วยชีสแสนอร่อย ปิดด้วยขนมปังอีกชิ้นหนึ่ง เสียบไม้ด้วย ตอนนี้เบอร์เกอร์แสนอร่อยของฉันก็พร้อมให้ชิมแล้วล่ะ ฉันต้องไม่น้อยหน้าเธอ โอ้ ฉันเกิดความคิดมาแล้ว ฉันทำเบอร์เกอร์ของฉันให้น่ากลัวสยองขวัญ ทำให้ทุกคนต้องขนลุกและสั่นสะท้านไปทั้งหัวใจ โดยหนังสือคาถาโบราณของคุณปู่ของฉันจะช่วยในเรื่องนี้ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นความสยองที่แท้จริง พร้อมแล้ว โอ้ ฉันต้องการมะเขือเทศด้วย และเชฟก็มีมัน ฉันคิดว่าเธอคงไม่ว่านะ เอ้ย ลงจอดแรงนิดหน่อย แต่ว่ามีมะเขือเทศแล้ว ใส่ตาสีแดงให้กับเบอร์เกอร์ และมันจะมองเข้าไปในจิตวิญญาณที่มืดมนของเธอ นั่นกลิ่นอะไรนะ เอ้ย ให้ตายเถอะลินดาทำอะไรอีกแล้วเนี่ย ฉันควบคุมเตาไม่สำเร็จนะ มันใช้ไม่ได้แน่นอน แต่ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะ ฉันสามารถสั่งเบอร์เกอร์สำเร็จรูปได้ แต่รู้อะไรมะ ฉันสั่งเยอะๆเลย เพราะฉันรักน้องสาวของฉันมาก จะได้กินไปตลอดทั้งปี อ๋อ มันมาส่งแล้ว แต่แค่นี้ยังไม่หมดนะ ฉันทำเบอร์เกอร์เจ๋งๆหนึ่งอันแบบชิ้นใหญ่ๆมากๆ เอาขนมปังออกไปให้หมด แล้วก็เอาไส้มารวมกัน แบบนี้มันจะเป็นหอคอยเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ เกิดอะไรขึ้นเบอร์เกอร์ของหนูอยู่ที่ไหนอะเสร็จแล้วจะสามารถลองได้ แล้วเข้าส่งมาเลย โอ้โห วิเศษ งั้นมาเริ่มจากแมงมุมตัวน้อยน่ารักกัน อืม ไม่เลวเลยแต่แป้งแห้งไปหน่อย แล้วมีอะไรอีกนะ เบอร์เกอร์เล็กๆ น่ารักสดใส มาลองกัน อืม อร่อยจังเลย แต่ว่ายังไม่พอหิวอยู่ดี แล้วนี่คือหอคอยเบอร์เกอร์สุดเจ๋ง แต่หนูไม่เข้าใจว่าจะกินได้ยังไงกันนะ เชฟหัวเราะทำไมอะคะ อย่าสงสัยในความสามารถของหนูนะ อ้าว แค่นี้เองหมดแล้ว เป็นเบอร์เกอร์ที่สุดยอดมากจริงๆ และแน่นอนผู้ชนะก็คือ ของพี่สาวค่ะ ทุกคนได้ยินไหมล่ะ น้องสาวบอกว่าฉันเก่งที่สุด หนูรู้ว่าหนูอยากกินอะไรต่อไป และหนูต้องการพาสต้า ช่วยทำพาสต้าให้หน่อยนะคะ ฉันรู้ว่าน้องสาวของฉันชอบบะหมี่จีนแน่นอน ฉันจำได้ว่าเธอบอกว่าเธอชอบมันมากๆ งั้นตอนนี้ก็มาทำกันเลย อยู่มาตั้งสองร้อยห้าสิบปีฉันไม่เคยเห็นพาสต้าที่แย่เท่านี้มาก่อน ฉันทำพาสต้าเหมือนที่แม่ทำให้กินเสมอ ก่อนอื่นต้องต้มเส้นสปาเกตตี้ แต่มันดูไม่เหมือนพาสต้าที่แม่ทำให้สักนิดเลย เราต้องทำอะไรสักอย่างกับมัน จริงด้วยฉันลืมใส่ส่วนผสมลับลงไป ใช่แล้ว โอ้ใช่ นี่สิคนละเรื่องเลย ตอนนี้พาสต้าของฉันมีสีสวยมาก จัดใส่จาน แล้วเพิ่มซอสจากมะเขือเทศสดๆลงไป บีบให้หมดจนหยดสุดท้าย โอ้ มือฉันเลอะนิดหน่อยแต่มันดูเหมือนเลือดเลย ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีเลือดข้างในต้องลอง โอ้ย ไม่มีเลือดเลยสักนิด แย่สุดๆ แวมไพร์พยายามดูดเลือดจากมะเขือเทศงั้นเหรอถามจริง เอาล่ะ มาทำพาสต้าดีกว่า ฉันรู้แล้วต้องทำยังไงให้อร่อย ตัดแป้งออกเป็นดอกไม้น่ารักน่ารัก จากนั้นก็มาปั้นให้เป็นรูปโบ นี่แหละเขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์นะ เอาไปต้มกัน แล้วก็คนด้วยนะ แล้วกระบวยของฉันอยู่ที่ไหนล่ะ เอานี่ไปสิ โอ้ไม่เป็นไรนะแวมไพร์ฉันไม่ต้องการหรอก โอ้กระบวยของฉันอยู่นี่เอง จากนั้นเอาพาสต้าที่ทั้งน่ารักและสวยงามจัดใส่จาน ฉันคิดว่าหนูน้อยเวนดี้ไม่เคยกินพาสต้าที่เป็นคานาเป้มาก่อนแน่นอน เพราะงั้นเราจะนำเสนออาหารจานนี้ที่แปลกตายิ่งขึ้น เชฟทำอาหารที่อร่อยอีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันต้องทำอะไรสักอย่างไม่งั้นฉันแพ้แน่ ฉันต้องแต่งตาสวยๆให้กับจานนี้ แล้ววินดี้ต้องชอบมันแน่ๆ โอ้ น้ำร้อนแล้ว ตอนนี้มาทำบะหมี่กันดีกว่า เปิดฝา แล้วเอาเครื่องปรุงออกมาให้หมด ต่อไปเทน้ำเดือดลงไปใส่บะหมี่ เรียบร้อย จากนั้นใส่เครื่องปรุงที่เป็นส่วนสำคัญที่สุด มันทำให้มีรสชาติที่ยอดเยี่ยม ใส่ลงไปเยอะๆเลย น้องสาวได้รสชาติที่เข้มข้น โอ้เลอะเลย ลองสักหน่อยละกัน แม่จ๋า มันเผ็ดมากอะ อ้า มีคนจะจุดไฟเผาฉันแม่จ๋า โอ้ยหยุดสักที ไม่นะบะหมี่ของฉันไหม้หมดเลย ต้องรออีกนานแค่ไหนกันนะ หนูหิวมากแล้ว ดูเหมือนต้องเสิร์ฟของที่ฉันมีล่ะ โอ้ในที่สุด พาสต้ามาแล้วมาเริ่มจากบะหมี่กัน มันคืออะไรอะแม่จ๋าทำไมมืดมนอย่างนี้ หนูจะไม่ลองเด็ดขาด ไปต่อกัน ต้องเลือกอันไหนดีนะ งั้นเป็นอันนี้แหละ มาลองกัน หนูไม่เคยเห็นพาสต้าเสียบไม้มาก่อนเลย แต่รสชาติก็งั้นๆน่ะ จานต่อไปดูน่าสนุกที่สุด หนูมีส้อมเป็นอาวุธแล้วก็มาลองกันได้ กลิ่นก็ไม่แย่ และรสชาติก็ไม่เลวด้วย นี่มันตาของจริงหรือเปล่านะ งั้นมาลองกัน โอ้โห มันคือเยลลี่ สุดยอดไปเลยแวมไพร์ชนะ อะไรนะ ดูถูกฉันแบบนี้ได้ยังไงกัน โอ้เย่ฉันมีความสุขสุดๆ ขอบคุณนะ